เอาสรุปแล้วลงตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วเทรลเลอร์ลากมาไว้นี่หรือเปล่าพี่ เนาะแอบลากมาแอบนี่เนาะ
ครับถ้าขยับได้ก็จะขยับผม
ลากมาเลย
ครับผม
เอาแมคโครลากมา
อ๋อแมคโครลากเลยเนาะ
อ่า
ได้
เดี๋ยวลากมาแอบไว้ตรงนี้ โอ้โอ้ เบาจานชูเบา วันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไรฮะ <laughs> คนขับเสียหัวเลย เมื่อเช้าปั๊มลมไม่ขึ้นครับ อันนี้คาร์ดหาย เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ ของเจแถวนี้มาลากครับ มาลากไปลงหน้างาน ลากมาไว้ข้างหลังนี้ได้ไหม เทรลเลอร์ ปุ๊บ โอ้จานชู เกือบไปแล้ว เกาะลากมาแอบตรงนี้เลย โอ้วันนี้คนขับเทรลเลอร์ก็เสียหัวเหมือนกันครับ ไม่รู้เป็นวันอะไรครับ <laughs> เมื่อวานเป็นวันพระใหญ่เหรอ เมื่อวานเป็นวันพระใหญ่ครับ วันนี้ก็ โอ้ยจะถึงที่อยู่แล้วอ่ะ ไม่ถึงครับ โชคดีไปหน่อยครับก็มีเจ๊ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เกก็ทำธุรกิจแมคโครนะครับ ก็เลยให้เกมาย้ายให้ครับ เอาเทรลเลอร์แกมาย้ายให้ บ้านเกนู่นเกขับรถมาแล้วนั่น นู่นบ้านเกอยู่นู่น กำแพงนั่นแหละ เอา ลากมาแล้วครับ โอ้เทรลเลอร์มาแล้วนนโปรเฟียหรือเปล่านะ ฮะ มาแล้ว โอ้โปรเฟีย ฮีโน่โปรเฟีย เรียกเอารถออกไหม เอารถออกก่อน โอ้ยตาย อีกประมาณ1 กิโลจะถึงที่หมาย อยู่ๆคาร์ดก็ คาร์ดตัวบนครับลูกยางปลิ้นครับ หน้าวัดเลยครับงานนี้ นี่ เดี๋ยวเอาถอยมาแอบๆไว้ข้างๆก่อน เกะกะทางเขาครับ <laughs> เลื่อมาแล้ว ลากไปลงอบตนะครับ
เติมน้ำมันก่อน
ครับ โอ้ โซเฟียครับ โอ้ดีนี่ที่เจ๊เกใจดี เจ๊เกใจดี เกก็มีแมคโครกันตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็เลย เกเอาเทเลอร์เกมาย้ายให้
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเสียตินผมขอเบอร์หน่อยเผื่อพ่อแกเข้าไม่ถูกจะเอารถเสียบินเจอร์
ได้ครับ
นำทางหน่อย
โอ้ สองเปล่าความเร็ว เครื่องเท่าไหร่นี่เจ๊ เครื่องเท่าไหร่300เหรอ โอ้
เครื่อง DK
ฮะ
เครื่อง DK
DK ฮิโน่เลยนะ เทอร์โบเหรอ โอ้ EK
DK อะไร
เฮ้ย EK 100เหรอ อ๋อตัวเดียวกันกับคันนั้นแหละนะ นู่น
ใช่ไหม
260 EK 100ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันหัวลากนั่นแหละ
เอาได้
ใช่
ดูดูสี่ครับ กากเพชร
สีกากเพชร มาจากนอกแล้วเนี่ย ของเจรุ่นไหนก็แมคโครอ่ะ โกเบไหม
โอเคนี่แหละ200น่ะ
200บ่
ไม่มีแต่โกเวหมดเลย
บ่รุ่นไหนครับ
ร้อย
รุ่นไหน
ร้อยหมดเลย
ฮะ
ร้อยหมดเลยมากูมาเอก
บ่
มาไฟก็มี
อ๋อ
ไอ้เจ้าแม่ชอบโกเบมันหาช่างซ่อมง่ายดี
มาร์กเอกก็มีบ่
มาเอก
มาร์กเอกกี่คัน
ก็มีมาไฟก็มี มันหาช่างซ่อมง่ายอะไรมันง่าย
เออแล้วแถวนี้เจ๊เอาช่างไหนมาซ่อมพวกไดสตาร์ทอะไรอ่ะมีไหม
ไอ้สตาร์ทก็มีช่าง
มาทำถึงที่ไหม
มา
พอดีคันนี้ มันต้องจี้สตาร์ท มันบิดกุญแจแล้วมันไม่ไปอ่ะ
มี
มันเงียบ มีเนาะ
ช่างซ่อมแมคโครก็มีช่างซ่อมไดก็มีไม่มีช่างประจำแต่
อ๋อ
คนในพื้นที่เนาะ
โอ้เดินขึ้นสบายมากเลยหางมันยาวอ่ะ ขึ้นง่ายๆเลย
มันใช่นะมันไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาไม่ได้ไง
ครับ
ไอ้หางฟ้านั่นน่ะ
ครับ
มันก็ดีอยู่มันขึ้นง่ายลงง่ายแต่ ไปไม่ได้
โอ้ โอเค โอ้งานนี้ รู้สึกว่าจะยากลำบากเหลือเกินครับ มารอบนี้ใช้แมคโครถึง2 คันในการย้ายครับ <laughs> ไปตายดิ <laughs> เป็นสาวน้อย โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นายอบตเลย โอ้โหตัวเกียร์อะไรเนี่ย ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยนะครับ ครับ ครับผม ขออนุญาตเจ้าถิ่นนะครับ อยู่ที่ บ้านบุกระสังครับ พี่ไปกินข้าวก่อนปะ พี่ กินข้าวก่อนปะ ฮะ ไป เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ขึ้นเลยพี่ เปิดเลย
อย่างยับเลยนะวันนี้
<laughs> โอ้ ตายเลย มันเพิ่งมาหมดตรงนี้ป่ะ เพิ่งมาเป็นตรงนี้เลยในขวานะ
ใช่ ใช่ตรงนี้เลย
หน้าวัดเลยวันนี้เป็นวันที่ ตะกุกตะกักมากเลยครับ
วางนี่เลย
เดี๋ยวไปหากินข้าวกัน เรายังไม่ได้กินข้าวครับ เครื่องเราตัวเดียวกันกับรถหัวลากเลยเนี่ย
ครับ
EK 100เนี่ยตัวเนี้ย เครื่องตัวนี้อึดนะ EK 100ไม่มีโบครับ ดีเจ๊แกยังใจดีหน่อย
อืม อาชีพเดียวกัน
ครับอาชีพเดียวกัน มีติ๊กเกอร์ครับ FC มาหาได้ครับนี่ครับติ๊กเกอร์ครับนี่ครับ ของแท้ อู้ป๋าแกไปกระจุยกระจายเลยดูไป อัดลาด แต่ไมโครนี่รู้จักอยู่นี่เจ้าของนี่พี่รู้จักอยู่
ใช่
รถเสียตี เฮียตี
ร้านไหน
นี่ไง อาหารตามสั่งเนี่ยก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้แหละนี่ กินข้าวกันครับ อู้ สระลูกนี้ยังไม่เสร็จอีกแต่ผมมาดูงานลูกรังใครจำได้บ้าง ที่มากับวัยรุ่นกัมพูชา เนี่ยโอ้โห ดูครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ